จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหตุการณ์วันสิ้นโลกในนิยายกลายเป็นเรื่องจริง
제팔천육백십이 행성계의 무료 서비스가 종료되었습니다.
이거 그 소설 시작이랑 똑같잖아.
เผชิญหน้ามหันตภัยจุดจบมนุษยชาติ มีเพียงนักอ่านคนเดียวเท่านั้นที่จะพลิกชะตาโลกใบนี้ได้
제 전용 스킬이 예지력이거든요.
ภาพยนตร์เกาหลีฟอร์มยักษ์แห่งปีที่สร้างจากเว็บตูนยอดฮิตติดอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้การันตียอดอ่านกว่า สองร้อย ล้านครั้ง คอหนังชาวไทยเตรียมระทึกไปกับการเอาชีวิตรอดจากวันสิ้นโลก
내가 좋아했던 나만 알고 있는 소설이 현실이 되었다.
ใน OmniscientReader The Prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลก
멸망한 세계에서 살아남는 법. 조회수가 일로 뜰 때부터는 저만 읽은 게 맞습니다.
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาวงการภาพยนตร์เกาหลีเริ่มนำผลงานเว็บตูนมาสร้างเป็นภาพยนตร์และซีรีส์มากขึ้นแต่ OmniscientReader The Prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลก เป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ใช้ทุนสร้างมหาศาลกว่า สามหมื่น ล้านวอน และได้ทีมงานระดับท็อปของวงการภาพยนตร์เกาหลีใต้มาร่วมปลุกปั้นโปรเจกต์ให้ออกมายิ่งใหญ่สมฐานะภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์แห่งปี เรื่องราวของคิมดกจา พนักงานออฟฟิศที่มีงานอดิเรกคือการอ่านนิยายเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าวิธีเอาตัวรอดจากวันสิ้นโลก และมีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อ่านมันจนจบ แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ในนิยายที่เขาอ่านกลับกลายเป็นเรื่องจริงมอนสเตอร์และเหตุการณ์จุดจบโลกที่เขาเคยเห็นในหน้านิยายออกอาละวาดเปลี่ยนโลกของเขาให้ลุกเป็นไฟพร้อมกับการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ออกมามอบด่านทดสอบที่เดิมพันด้วยชีวิตแก่มนุษย์ทุกคนมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ตอนจบของหายนะครั้งนี้เขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพลิกชะตาโลกใบนี้ได้
아, 잠깐만! 살아서 죽으러 가져와.
OmniscientReader The Prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลก กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น